Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever.
เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะฮะ นี่ก็อยู่รายการ Mister Lost TV นะฮะ วันนี้ก็ผมก็จะมาสอนลง Spore ไม่ได้ลงนานเลย ไม่ได้อัพคลิปนานเลยนะช่วงนี้ โอเค แล้วจะทำให้เป็นภาษาไทยด้วยนะ เดี๋ยวจะสอนภาษาไทยด้วย ขั้นแรกเข้าไปที่ Google ครับ เดี๋ยวเข้าเว็บนี้เลยฮะ เดี๋ยวผมกอมก๊อปไว้ใต้ description ไว้ให้นะฮะ นี่คือเว็บดาวน์โหลดนะฮะ ก็ดาวน์โหลดไปปั๊บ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 ให้ครบห้า part เป็นอย่างนี้นะครับห้า part สร้างโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ rename ด้วยให้เป็น Spore part หนึ่งหรืออะไรก็ตามที่คุณรู้ว่าอันนี้หนึ่งนะ อันนี้สองนะ อันนี้สามนะ โอเค คุณโหลดเสร็จแล้วคุณก็ต้องมี password แล้วกดเข้าไป password อ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาให้ดูครับเราก็กดเข้าข้ามไปเรื่อยๆมันจะข้ามไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ผมจะไม่ให้ดูนะเป็นกฎของทางเว็บเขา ต้องคุณต้องเข้ามาดูเอง อ่าเสร็จแล้วคุณก็โหลดมาเสร็จแล้วปุ๊บนะ คุณก็นี่เลยครอบไว้ทั้งห้าอันนะครับ แล้วก็ ex file here ก็คือขยายที่นี่นะฮะป้าบมันก็ถามรหัสผ่านคุณ คุณก็ใส่รหัสปั๊บปั๊บปั๊บโอเค เมื่อคุณใส่รหัสเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะแตกไฟล์ออกมาเป็น Spore นี้ครับ เป็นไฟล์ Spore นี้ เอาเลย แล้วคราวนี้มันมีวิธีบอกด้วยนะว่าทำยังไง ชิบหายแล้ว อันนี้มีนี่ก็มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เอาชิบหายแล้วทำไงดีล่ะ ง่ายๆครับ คุณก็เข้าไปที่ เอ่อ ที่ไหนวะ Spore Setup ปั๊บ เดี๋ยวมัน Spore Setup ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์ crack นี่ครับ ก๊อปอันนี้มา เออ เดี๋ยวมันจะถาม keygen ด้วย เดี๋ยวผมจะแนบตัวนี้เข้าไปให้ด้วยนะครับอ่ะคือตัวนี้ก็คือตัวสุ่ม keygen เดี๋ยวมันถาม keygen ว่าคุณต้องการใส่ ดี คี เพื่อการเล่นไหมก็กดเข้ามาที่โปรแกรมนี้ครับ แล้วกดป้าบ มันจะสุ่ม keygen มาให้ป้าบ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 แล้วก็ใส่ keygen เข้าไป แล้วเราก็ install ง่ายๆนะ นี่ครับ ลง crack ลง crack ก็ลงไว้ที่ ไดซี Program Files สำหรับอันนี้นะครับสำหรับ Windows เจ็ด Windows เจ็ด เท่ากี่บิตไม่รู้นะแปดกี่บิตไม่รู้นะ แต่ของผมเป็นเงี้ย ก็เข้าไปที่ Electronic Arts Spore เข้าไปที่ Data Config เอ้ย โทษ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 ผิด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 นี่ครับ เข้าไปที่ Spore Bit แล้วก็วางทับลงไปเลย เพจทับไปลงไปเลย ให้เป็น นี่ครับ วางทับไปลงไปเลยนะฮะ คราวนี้ มีคนถามว่าถ้า ถ้าเกิดถามว่านี่นะ เล่นแล้วไม่ไม่ไม่เป็นภาษาอังกฤษเลย ไม่มีภาษาไทยเลย มันเล่นยากจังเลย ก็นี่ครับวิธีเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นี้ไว้ให้ แนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ลิงก์อยู่ไหนวะ นี่เดี๋ยวเปิดลิงก์ให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวผมจะอันนี้กรอบเข้าไปวางไว้ใต้ description นะฮะ แค่แค่กดเข้าไปปั๊บ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดนะฮะ ไหนลองดูดิ หาผมโมอ้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอัพไฟล์ให้ใหม่ก็ได้ เพราะผมยังมีไฟล์อยู่ เดี๋ยวผมผมยังมีไฟล์อยู่ เดี๋ยวผมอัพไฟล์ให้ใหม่ก็ได้ครับ นี่เลย เดี๋ยวผมอัพไฟล์ให้ใหม่ ก็วิธีเปลี่ยนภาษาให้เข้าไปใช้ C Program Files แล้วก็ Electronic Arts Spore ครับที่เดิมเลย แล้วก็ Data Local แล้วก็เข้าไปที่ E N U S นะครับ สำหรับคนที่มีตัวดาวน์โหลดโหลดตัวที่เวมเข้าลิงก์นั้นได้แล้วนะ ครับไม่ให้ทำการแตกไฟล์ครับ แล้วก็มาเป็น Spore ภาษาไทย นี่ผมอยู่แนบวิธีทำไว้ด้วยนะ แล้วก็นี่ครับ เราจะก๊อปวางไม่ได้ เพราะมันเป็น Windows เซเว่นฮะ เราต้องเข้าไปอย่างนี้ Copy เสร็จแล้วก็เราก็ paste วางไป มันก็จะเป็นภาษาไทยครับ เป็นภาษาไทยจริงหรือเปล่า จริงครับ เป็นจริงๆฮะ และนี่ก็ Steam โหลดเสร็จแล้ว โอเค ครับ วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ